สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาชมคลิปในช่อง ThaiMedicalSchoolOnline เป็นครั้งแรกนะครับ รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพวิถีแพทย์แผนไทยกันนะครับ ลำไส้แปรปรวนมีอาการอย่างไร และเราจะใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทยดูแลจัดการได้อย่างไร มาติดตามชมกันเลยนะครับ อาการลำไส้แปรปรวนนะครับ ก็จะมีหลายอาการด้วยกันยกตัวอย่างเช่น มีอาการท้องเสียนะครับ อาจจะเป็นเพราะอาหารเป็นพิษก็ได้นะครับ ก็อาจจะมีถ่ายเป็นเลือดนะครับ มีความปวดนะครับ บริเวณช่องท้องนะครับ ครับยาขนาดนี้นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะมีติดตัวไว้ประจำบ้านได้เลยนะครับ เพราะมันคือยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณนะครับ ที่ชื่อว่ายาเหลืองปิดสมุทรครับคำว่ายาเหลืองก็คือลักษณะเขาเป็นผงสีเหลืองครับ แล้วก็สมุดนะครับ สมุดก็หมายถึงระบบน้ำนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหญ่นะครับ ก็จะปิดได้ทั้งระบบเลยครับ ระบบทางแพทย์แผนไทยเราเรียกว่าระบบเสมหะนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าในตำรับยาเนี้ยจะประกอบด้วยเครื่องยาอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ประกอบด้วยนะครับ หัวแห้วหมู ขมิ้นอ้อย เปลือกเพกา แล้วก็รากกล้วยตีบนะครับ แล้วก็ยังมีกระเทียมนะครับ ดีปรี ชันอ้อย นอกจากนั้นก็ยังมีครั่ง สีเสียดเทศ สีเสียดไทย แล้วก็ใบเทียนครับ ยังเหลืออีก2ตัวนะครับ ก็คือใบทับทิมกับขมิ้นชันนะครับ เมื่อรวมทุกตัวแล้วนะครับ ขมิ้นชันเนี่ยหนักเท่ากับกึ่งหนึ่งของตัวยาทั้งหลายนะครับ ข้างต้นกึ่งหนึ่งก็คือหมายความว่าครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ของยาเหลืองปิดสมุทรนะครับ นอกจากจะช่วยแก้อาการท้องเสียอาหารเป็นพิษ ถ่ายมากวันละหลายหลายครั้งนะครับ ยังช่วยในเรื่องของเวลาถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ยาตัวนี้ได้ครับ ตัวต่อมาก็คือยาธาตุบรรจบนะครับ ยาธาตุบรรจบก็จะประกอบด้วยนะครับ ลูกจันดอกจันกระวานกานพลูนะครับ แล้วก็ยังมีขิงดีปลีสะค้านรากเจตมูลเพลิง รากคัดมอนนะครับ หัวแห้วหมู ลูกมะตูมอ่อนนะครับ อบเชยเทศสมุนละแว้งเปาะหอม รากไคร้เครือนะครับ น้ำประสานทอง อันนี้ต้องสตุก่อนนะครับ แล้วก็มีเนื้อไม้จันเทศจันแดง ตีผลาโกด5เทียน5แฝกหอมนะครับ ยาเหล่านี้หนักสิ่งละ1บาทนะครับ แล้วก็ กระสายยาคือน้ำมะตูมหัวแห้วหมูรากคัดมอนต้มนะครับ สรรพคุณเนี่ยก็จะสามารถแก้ธาตุวิปริตเป็นพิษต่างๆได้นะครับ ใช้ในเด็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับ ขอถามความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ ว่าระหว่างยาธาตุบรรจบกับยาเหลืองปิดสมุทร คุณคิดว่าตำรับใดครับที่คุณควรมีไว้ประจำบ้านครับ สุดท้ายครับ ถ้าเกิดฟังแล้วชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้ความรู้นี้กระจายไปสู่ คนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยคิดถึงแพทย์แผนไทยทุกครั้งเมื่อเจ็บป่วยนะครับ สวัสดีครับ